ต่อไปก็เจอไอ้นี่
หน่อยหน่อยแน่หน่อยแน่
เอาไป
เฮ้ย ไอ้โซ่ฮะ
สำเร็จ
เอ้ เฮ้ย นี่มันโซ่หางเสือเรือนี่หว่า
เจ๋งมากเลยซันจิ
ขอบใจ
ทุ่มเลย
ผมทุ่มจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไร ฉันเป็นมนุษย์ยาง
ระวังด้วยนะครับ
เกียร์สาม กระดูกลูกโป่ง เอออะไรโป่งโป่ง เฮ้ย